ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ
บ๊ายบายน่ารักนะ
รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ หนึ่งการเดินทางที่แสนพิเศษ ทุกเรื่องราวมันสอนเราเสมอครับ สอนเราให้โตขึ้นให้เป็นผู้ใหญ่ แต่เราไม่เคยลืมจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เราทุกคนมีวันนี้ เรา เราทุกคน
ปกติก็เฮ็ดคือกูคักทุกอย่างเลย
ก็ หนึ่งโอกาส จะขอบคุณโอกาสทุกๆเวที ถ้าไม่มีโอกาสหยิบยื่นไว้ให้พวกเรา ก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ ถือว่าวันนี้ ทุกคนได้ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่คอนเสิร์ตแรก ผมจะขอบคุณแม่เสมอที่ให้โอกาสพวกเรา แม่จองคิวเราตั้งแต่ ตั้งแต่โควิดยังไม่ซา แล้วก็ให้โอกาสพวกเรา การละครั้งหนึ่งณปรานบุรีเป็นที่แรกที่พวกเราได้ ขึ้นบนเวทีแล้วมีพี่ๆครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนไปให้กำลังใจพวกเรา ขอบคุณโอกาสจากเต้าผู้จัดขอบคุณโอกาสจากทุกๆท่านเลยที่ให้ หยิบยื่นให้พวกเรามา พวกเราสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่และดีที่สุดครับ เดี๋ยวท่อนนี้ อยากให้ทุกคนร้องช่วยกันดังๆนะครับ อย่าเพิ่งร้อง
เออผมผมเทียบคีย์เผื่อเผื่อผมได้ร้อง
เอาร้อง
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน
และคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ